เปิดโลกใต้ทะเล
ปลาฉลาม
ฉลามฉลามฉลาม วิ่งเหมือนขี้เลยทุกคนมัน
โอ้
ไปเลยอ่ะ
ของกล้องมองดาว
ดาว อุ้ย ในเขาร้องด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอใจมาวิน family วันนี้นะคะ พอใจมาที่อควาเรียมหว้ากองค่ะ วินมาดูอะไรครับ
มาดูอันนู้น
ดูปลาใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
ประ
จวบคีรีขันธ์นะคะ พอได้ปิดเทอมแล้วมาต่างจังหวัดกัน
ไปดูอันนู้นกัน
แต่วินเฝ้าคอยมากเลยวินอยากไปดูตรงนู้น ปลาวาฬใช่ไหมวินหรือโลมา นี่วินมาดูนี่สิ
ไม่ใช่ว่ากอง
ว่า
ว่ากองนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่ากองพูดผิด ไป
ไปดูกัน
โซนแรกที่เราจะไปนะคะ เราจะไปโซนอควาเรียมกันก่อนนะคะ เราจะไปดูปลากันก่อนค่ะเฮ้ยดูมาวินเลย อยากขึ้นด้วยอ่ะแม่ถ่ายให้หน่อย
ไม่ น้องมี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาฮิวไม่ได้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 มาฮิวไม่ได้
ก่อนเข้าที่นี่นะคะก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะ อัตราการเข้าชมนะคะก็คือผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 30 บาทนะคะ เด็กสูงตั้งแต่ 136 ขึ้นไป
สูง
คนที่สูง 120
50 บาท คนนี้50เท่าไหร่ไปดูดิ คนนี้30
เท่าไหร่ ความสูง
สูง 140
180 บาทเงินสดโอลี่ ขอตั้งหน่อยครับ
ได้
ถ่ายตรงไหนมันมืดเนื่องจากป๊าป๊าถ่าย
อุ้ย
นี่ปลาอะไรเข้าใจ
ใกล้สูญพันธุ์
แต่นี่ปลาอะไร
ปลาน้ำจืดที่ไม่มีเกล็ด
โอ้
ปลาน้ำจืดที่ไม่มีเกล็ดของไทย การใกล้ กระจกแตก
ปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดของไทย
ปลาสีเวตรงไหน
สีม่วงสีม่วงปลาหมอ ปลาหมอสี
เฮ้ยปลาสีเว ปลาสีเว ปลาสีเวตรงไหนอ่ะปลาสีเวตรงไหน
วินตื่นเต้น
ปลาสีเวโอ้นี่ปลา
อันนี้เหรอเข้าใจ
แม่ถ่ายให้ด้วยหน่อย
ระบบนิเวศป่าชายเลน ป่าโกงกาง
ปลาที่มีขนาดใหญ่ เนื้อมีรสชาติดี สามารถเพาะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ได้ เช่น ปลากะพงขาว ปลากะพง้แดง
โอ
ปลานิล ปลาปลาสวาย เป็นต้น 2. ปลาในเชิงเศรษฐกิจที่อยู่ในจำนวนอย่างสวยงาม ส่วนใหญ่เป็นปลาขนาดเล็ก มีสีสันสวยงาม
เข้าใจดูนี่อันนี้สวยไหม
ต่างๆ บางชนิดสามารถเป็นปลาได้
ระบบนิเวศแหล่งหญ้าทะเล
เช่น ปลาการ์ตูน ปลาน้ำ ปลากะพงหน้ามัน ปลาขนสมุทร ปลาผีเสื้อ ปลาธรรมดา เป็นต้น
มาวินมาวินมาถ่ายมองกล้องแม่หน่อยวินนี่เร็วจะไปบ้านโลกแล้ว อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
มีระบบนิเวศปะการแนวปะการัง
เข้าใจนั่งก่อนนั่งก่อน
จะดูอะไรครับ
ดูจอโปรเจคเตอร์
มืดตึ๊บ
Underwater World พอใจชี้เร็ว
อันนี้โซนอุโมงค์นะครับ
Underwater World นะ
เปิดโลกใต้ทะเล
จูงน้องไหมครับ
Underwater World
จูงน้องไหมครับ เดี๋ยวแม่จะถ่าย
นี่
ไปข้างใน ห้ามถ่ายรูปห้ามเขาห้ามใช้แฟลช
โนเฟ
เขาห้ามใช้แฟลช
ปลาตัวใหญ่มาก
มาวินมาดูปลาเร็ววิน ปลาเอ้ยไม่ใช่ปลาใจ พาน้องดูว่าเดินดิวๆเลยมากวินตัวนั้นอ่ะ นี่เห็นไหมตัวใหญ่มาก
โอ้
เห็นแต่ว่ามันขุ่นจังเลยอ่ะ
แม้ว่ามันกดเลยอ่ะ
อะไรนะ กระจกมันขุ่นหรือน้ำมันขุ่น
น้ำขุ่นไปหน่อยนะ น้ำขุ่นป่ะ
วินไม่เข้าไปเขาห้ามหัว
นี่ ห้ามนั่งห้ามนั่ง นี่ห้ามนั่ง
เห็นนั่งไป
ปีเลย มันเข้าบ้านสิ
ดูชาวบ้านลูกตัวนั้นหลับไปแล้วค่ะป้าหลับที่พื้นครับผม
ในปลาดูใหญ่
ใครรู้ลูกป้อน
นั่นไง
โอ้มันนอนอยู่
ไม่ใช่
แม่นั่นไงปลาดูใหญ่สองอันเลยแม่
มันนอนอยู่ลูก มันหายใจอยู่ลูกดูดิ
นั่นไง นั่นไงปลาดูใหญ่
ครับ
มีฉลามป่ะปลาฉลาม
นี่ฉลาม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  วิ
เหมือนขี้มันก็ประมาณนี้เหมือนวิ่งไปเลยอ่ะ
มันวิ่งไปเลย
ก็มีก้อนหินด้วย
พอใจจุงน้องเดี๋ยวน้องก็หิว
ปลาการ์ตูนส้มขาวนีโม่ครับนีโม่
นีโม่ครับพี่
นีโม่
นี่น่ารักจังเลยเป็นแคปซูลวิน วินครับ เป็นเหมือนแคปซูล
ไม่เข้าใจนีโม่
น่ารัก อุ้ยปลาอะไรเนี่ย
จับน้ำอ่ะ มานี่เร็ว
อุ้ย
วินไม่จับนะ
อุ้ย
ตัวอะไรอะแม่ที่มีตัวร้ายในนีโม่อะ
อุโมงค์ใต้น้ำ
นี่เลยเนี่ย
อุ้ย นั่นไง
ปลาตะเข็บนี่
โอ้
อุ้ย
ปลากระเบน
อุ้ยปลากระเบนอันนี้เหมือนที่เคยไปที่ไหนอะซิดนีย์ก็มี
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อุ้ยทำไมหางมันยาวจังอะ มันว่ายอยู่บนหัวไปเลยอะดูดิ มันว่ายอยู่บนหัวเลย ดู ข้างบนมีข้างบนดู
รอดแล้ว
อุ้ยสว่างแล้ว
อุ้ยสว่างแล้ว อุ้ย อุ้ย ข้างนี้นะคะ อุ้ยสว่าง สว่างแล้ว ไปทางนู้นได้ค่ะ
ไปค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรพอใจ
ตรงนี้เป็นอะไรคะไปดูเลย
เป็นเต่า
เป็นเต่า
นี่เป็นแม่นแหละ
เต่าเลย เต่าไม่ใช่เต่า
นี่ทางออกนะครับจะมีร้านขายของที่ระลึก ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะเมื่อกี้เราไปอควาเรียมมานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอาคารดาราศาสตร์และอวกาศกันนะคะ แต่ต้องเอารถไปนะคะ เพราะว่ามันไกลแล้วก็ร้อนค่ะ ไปวินไปดูดาวกันครับ
อาคารดาราศาสตร์เลี้ยวขวา
นี่ค่ะ
โอ้น้ำทะเล เรียกทะเลไปเลย
เข้าใจนี่ไง นั่นเราสี่
ดังเจ รัง เชื่อทะเล
นี่มาหาว่าตอนนี้จะถ่ายรูป
ได้อยากเกิดความเริ่มก็ไม่ยังเหลี่ยมนม
นี่รอสี่
ยังก็คงจะไม่ได้
พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย
ยังผู้คนใหญ่ละ ยังบอกนะยังตื่นทำได้จะ ไปดู นี่ เราไปดูดาวกันนะคะ
นะคะ
ใช่ครับ ดูดาวกัน ดาวไหนอ่ะ
ถึงแล้วครับ พอใจถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะทุกคน
ว่าไงไปไหน
รถแท็กเตอร์ ไป วินมาเร็ว
อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้าก้อ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ว่าก็ ว่าก็ เอาว่าก็
ชื่ออะไรนะ
ว่าก็เมื่อกี้พูดว่าก็
ว่าก็ ชมนิทรรศการ เข้าประตูนี้ก่อนนะครับ
ตามพอใจมาค่ะ
เอาใจระวังน้องลูก น้องเข้าลูก โอ้ยเย็นมาก
โอ้โห เย็นไหมพอใจ เย็นเลยครับ
ได้ไหมอ่ะ
โอ้โหกี่ชั้นเนี่ยขึ้นไปข้างบนเลย
โอ้โหพอใจ
เฮ้ย
หาไหนอ่ะ
มันเป็นทางวนลูก
เนี่ยทางขึ้นนี่ครับวนขึ้นมาเลยครับวิน นี่เดินขึ้นไปตามลูกศรนี่ครับ
ไหนฝั่งนี้
เดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นไปเลย
นี่พี่พอใจไหมลูก
พี่ได้ พี่ได้
ชอบไหมวิน ชอบ เย็นไหม
เดินขึ้นไปให้สุดเลย
เราจะขึ้นไปให้สุดเลย
ปล่อยไหมแม่
อันนี้คือวัดถ้ำเสือ
มาแล้ว
อุ้ยนี่ไงวินอันนี้คือปรากฏการณ์ของพระจันทร์นะ
ค่ะ
นี่วินชอบอันไหน เขาเรียกว่าฟู
อ๋อนี่เขามีอะไรนะ มีความรู้หมดเลย
อะไรนะจันท
คืออะไรพอใจ
อันนี้คือปรากฏการณ์ดวงจันทร์ อันนี้คือ
แม่ไอ้ขึ้นไป
นิวมูนอันนี้ฟูมูนแล้วก็ที่เหลือจำไม่ได้
ไปดูทางไปดูทาง ไปดูทาง
ไป
ไปดูทางกัน
มีช้างเหรอ
อันนี้สุริยุปราคา
ไป
มาแล้วขึ้นสูงมาก
ว้าว ชอบไหม
นี่ไง มาเคารพรอสี่ก่อนที่พอใจรอสี่ชื่ออะไรลูก
สมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แหม คิดโมันอ่าน
นี่รอสี่
ทุกครับด้วยนะไปสวัสดีครับก่อน
สวัสดี
นี่มันมีอันนี้อีกอ่ะ เข้าได้ไหม
อุ้ย
เย้
สวยมากอ่ะ วินจะจับวินไม่เอาลูกวินครับ
วินครับอันนี้เขาให้เข้าไหม
นี่
กล้องส่องกล้องมองดาว
ดาว อุ้ย ในเขาร้องด้วย
อ่ะ
ขอร้อง
วินเอาตาดูนะ
โอเค
ใช้ตาดู ปิดตาข้างนึง
ไม่โดนหน้าผากโดนหน้าผากนี่มองรูนี่ครับมองรูนี่
เห็นไหม มอง เห็น
มองรูนี่
เห็นเป็นยังไง
เห็นไหม
ให้ป๊าป๊าลองส่งเอากล้องมาเอากล้องมาถ่าย
เนี่ยมองรูนี่
โอเค
เอากล้องมาถ่ายเร็ว
ไหนเห็นไหม
นี่เดี๋ยว
อันนี้เขาให้ดูจันทรุปราคา
ไง
มันเป็นแบบ
โอ้มีสะพานขาวด้วย สะพานขาวทาชมพู
นะเริ่ม1 2ไป เดิน
ชนกระจกไหม นี่ไหมอ่ะ
แม่
มาเดินไปไหนเป็นกระจก
นี่ที่นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะมาทางประจวบค่ะ แล้วก็ที่ซื้อตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่ 50 เด็กอย่างมาวินนะคะ 30 บาท ซื้อรอบเดียวได้ทั้งดูปลาได้ทั้งดูดาวเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็นไงบ้างวิน
เป็น
ชอบไหมครับ
มันดิน
มันเย็นเหรอ
มันเย็นเหรอ
มันดินใช่
มันสนุกไหม
มันเขาไม่เปิดไฟอ่ะ
เขาไม่เปิดไฟเลยนะ
มันมืดใช่ไหม
เขานะคะเปิดไฟแต่ว่ามันมีห้องนึงนะคะที่มืดแล้วมันจะเป็นไฟแบบ
เป็นดาว
เป็นแบบดาวสวยๆมาวินกลัวบอกเขาไม่เปิดไฟเลยน่ะ
เขาจำลองอวกาศ
ดู หน้าอยู่
ก็มีกระจกไหมคะก็มีกระจกแบบง่ายด้วยค่ะ
มีกระจกด้วย
มีกระจกกล้วย
อ่า
มีกระจกกล้วย
โอเค
อย่าลืมกด
ใจ
<laughs> กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง ไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มันได้จริงๆอ่ะ
<laughs>